Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ เดินทางมาจากไหนคะ
จากระยองครับ
ทำไมเลือกมาทำ SMP ที่ Pafan Beauty คะ
ผมว่าเข้าท่าร้านนี้สวย
ค่ะ
ออกมาเหมือนจริงมากเลย
ค่ะ
แล้วก็เห็นคุยกับลูกค้ากันเองดีครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเลือกร้านนี้ครับ เพราะว่าชัดเจนดีครับ
ค่ะ โอเค วันนี้มีทรงที่อยากได้ไหมคะ
ตอนแรกผมดูทรงพี่แบงค์ครับ แต่ตอนนี้ เห็นทางร้านบอกว่ามีทรงที่เสริมโงเ่เฮง
อือฮึ
ผมจะให้ทางร้านแนะนำครับ
ได้เลย ค่ะ พื้นที่ที่จะทำเราทำถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ เงยขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า บริเวณนี้นะคะ แล้วตรงนี้ เดี๋ยวขั้นตอนนะคะ เราจะ ตัดผมก่อนเนาะ แล้วก็มาออกแบบทรง เราก็ใส่ยาชาทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นลงมือสักประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ค่ะ วันนี้ก็คุณน็อตก็เลือกทรงแล้วนะคะ เป็นทรงลักษณะนี้ค่ะ ไม่ ขอบตัดจนเกินไปเนาะ ก็มีความธรรมชาติอยู่บ้าง คุณน็อตยูทูบเบอร์ของเรานะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ประสบการณ์ครั้งแรกค่ะ
ตื่นเต้นดีครับ
ตื่นเต้นดี
อืมตอนแรกตื่นเต้นนะ
ค่ะ ความเจ็บประมาณไหนเอ่ย ถ้าสิบคะแนนเต็ม
อยู่ประมาณสองสามนะครับ
สองสาม
เพราะว่ามียาชา
ค่ะ มียาชาก็ช่วยได้เยอะเนาะ
อืมบางทีก็ไม่รู้สึกเลย
ค่ะ <laughs> ความเหมือนเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนผมมากเลยครับ
ค่ะ
อืม
เหมือนลักษณะตอผมถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ เหมือนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
มองใกล้ๆดูไม่ออกเลยครับ
อืม
แต่รอบสองน่าจะ ชัดเจนกว่านี้
ค่ะ
มันจะหนากว่าเดิมไหม
ใช่ค่ะ ก็เราจะรออีก สิบสี่ วันเพื่อให้ผิวเข้าสู่สภาพปกติและสะเก็ดหลุดนะคะ
อืม
ค่ะ ก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนิดนึงค่ะ
สองสัปดาห์แล้วครับ
สองสัปดาห์นะคะ ครั้งแรกค่ะ ให้ดู ประมาณนี้ก่อนนะคะ ใจเย็นๆเนาะ มันยังไม่ชัด เอ่อ ครั้งแรกก็เป็นการทดลองสี ทดลองความเข้ม ทดลองผิวของแต่ละคนก่อนนะคะ คุณน็อตคะ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับผลครั้งที่สองค่ะ
ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ
ค่ะ ต
ถูกใจ
ถูกใจเลย
อืม
ตอนนี้คิดว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วมั้ง
ค่ะ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดูตัวเองหน้าเปลี่ยนไหม
ยังไม่ได้ดูหน้าดูแต่ผม <laughs> เออยังยัง
<laughs> ดูแต่ผม
ปลื้มใจตรงนี้อยู่
อ๋อค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ดูหน้าอ่อนวัยขึ้นเนาะ มีไรผมขึ้นมานะคะ มีขอบผมใหม่ขึ้นมา ทำให้ ดูอ่อนวัยขึ้นค่ะ ดูชัดๆนิดนึง ความแดงยังมีอยู่นะคะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ สำหรับความแดงกี่วันคะสำหรับครั้งแรกที่ผ่านมา
สามสี่วันมั้งครับ
สามสี่วันเนาะ
อืม ประมาณนั้น
ค่ะ เอ่อเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตไหมคะสำหรับความแดง
ไม่นะครับ เพราะว่าผมวันนั้นผม ทำเสร็จผมก็ตอนเย็นทำงานเลย
ทำงานเลย
ครับผมไม่มีปัญหาครับ
อือฮึ ค่ะ โอเคเลย ก็ดูดีขึ้นค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น สักมาจากครั้งที่สองแล้วนะครับ ผมว่า ก็เนียนดีขึ้นมั่นใจขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ รอบที่สามน่าจะเต็มกว่านี้
เป็นไงบ้างคะ มีคนทักบ้างหรือยังคะ
มีครับ บางคนก็สนใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ งบประมาณยังไม่ถึง
อืม โอเคสำหรับความมั่นใจได้มาแค่ไหนแล้วคะสำหรับครั้งที่สอง
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม ถือว่าโอเคค่ะ
ดี ดีจากเริ่มจากศูนย์
ค่ะ โอเคเลย ค่ะนี่ก็ยูทูบเบอร์นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มาใช้บริการ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการให้บริการที่นี่ค่ะ
บริการดีเป็นกันเองครับ
ค่ะ
เสมือน รากผมจริง นี่นะครับ ผลออกมาครั้งที่สามก็เต็มเงางามดีนะครับ
ค่ะ
ถูกใจมากเลยครับ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
เท่า ค่ะ
สำหรับคนหนังศีรษะล้าน
ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการไหมคะ
เกินความคาดหมายเลยครับ
เกินความคาดหมาย ค่ะ ก็ถือว่าพอใจเนาะ
พอใจมากครับ
ค่ะ ที่เหลือยังกังวลอะไรอยู่ไหมคะ
กังวลแบบ ถ้ามันลอกมันร่อนอะไรออกแล้วอ่ะมันมันจะเต็มไหม
อ๋อ ค่ะ ก็เท่าที่ดูครั้งที่สองนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ครับ
ถ้ายังไงก็ เอ่อถ้าสะเก็ดหลุดแล้ว อัปเดตนิดนึงนะคะ
ครับผม
ค่ะ